ค่ะ แบบ
ค่ะ
นานแล้วที่แบบเราไม่ได้เล่นหนังเล่นละครวันนี้กลับมาแล้วแล้วก็จะ
กลับมา
ค่ะ
เข้าโรงแล้วค่ะ
ค่ะก็กระแตรับงานแล้วนะคะเพราะตอนนี้คือลูกไปโรงเรียนแล้วแล้วก็แม่เหงามากเลยค่ะแม่พยายามหากิจกรรมทำแล้วค่ะค่ะ
ก็คือแบบว่าคุณลูกพอส่งลูกไปโรงเรียนแล้วมันแบบว่ามันไม่มีอะไรทำ
กระแตสวยด้านนี้กระแตขอคุยอย่างนี้ได้ปะ อะไรนะคะ
ถึงว่าแบบส่งลูกๆไปแล้วแบบกิจกรรมต่างๆที่เราต้องดูแลมันก็ลดลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็มีเวลาบ้าง
ใช่ใช่ค่ะคือแบบทุกอย่างคือจะแบบ ลูกจะหายไปประมาณแบบ6-7 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นกระแตจะว่างนะคะกระแตก็รับงานแล้วนะคะรายการ
อย่างนี้เราได้แค่ช่วงกลางวันหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
ทำไงเฉพาะช่วงกลางวันหรือเปล่า
เราได้แค่ช่วงกลางวัน
เดี๋ยวจะแอบกลางคืนด้วยค่ะ
จัดสรรเวลายังไงว่าพอลูกไปโรงเรียนอาจจะต้องมีเวลาต้องไปรับลูกกลับมาหรือว่าอะไรไม่รู้
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะสามีว่างอยู่ค่ะ
ก็คือสลับกับสามีแบบนี้เหรอคะ
สลับกันสลับกันค่ะ
แต่แล้วพอแบบว่าเรารับงานแล้วมี limit ไหมคะว่าต้องแบบงานประมาณไหนอะไรยังไง
ตอนนี้ไม่มี limit แล้วค่ะก่อนหน้านี้คือเราก็จะเป็นห่วงเรื่องแบบ การรับส่งลูกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้คือเราก็จัดสรรเวลาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอเราเป็นแม่แบบบางทีต้องแบบเรื่องงานอาจจะต้องแบบมีอันนี้ไม่ได้มีแบบนี้ไหมคะ
เดี๋ยวนี้มัน Google ก็มีเยอะนะคะ
อืม
เราก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่า
เออเป็นห่วงว่าลูกจะเห็นแบบนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าก็เราก็คิดว่าเราคุยได้เราว่าลูกของเราคุยได้แล้วก็น่าจะมีความเข้าใจอยู่พอสมควรแต่ว่าถามว่าหลังจากนี้จะมีรับอะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้อย่างนั้นแล้วค่ะเพราะว่าหุ่นกระแตก็ไม่ได้แล้วค่ะ
ที่ อ๋อ
คือกระแตต้องไปแบบไปทาง แบบหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณสามีมีขอบ้างไหมครับว่าบทแบบนี้อย่านะอย่าเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาไม่เคยขอนะคะ
แต่เรียกว่าเป็นเราเองที่สกรีนงาน
คือกระแตก็เอาตามที่เหมือนกับว่าเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้จะรับงานเยอะขึ้น
รับเยอะขึ้นค่ะแอบบอกผู้จัดการแล้วว่าตอนนี้รับแล้วค่ะ
ได้ทุกอย่าง
งานละครเข้าได้หมด
ได้หมดแล้วค่ะได้หมดแล้วค่ะ
พี่แต่คะอย่างเรื่องนี้เรื่องแรกกลับมาแล้วมันแบบรู้สึกยังไงบ้างคะแบบแล้วมันก็แบบ
ต้อง reset อะไรบ้างไหมคะ
ตื่นเต้นเลยอะพี่
เชื่อไหมว่าตอนที่กระแตแบบคือเรื่องนี้กระแตผ่านการ casting นะคะไม่ได้แบบว่าคือ
โอ้
ก็เข้าไป casting นะคะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าแบบอยากให้มาลองดูอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าเราแบบหน้าตาบ้านๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เราก็เลยเข้าไป casting เหมือนคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอได้รู้ว่าต้องมาพูดอีสานเราก็ทำการบ้านนะเนาะว่าแบบเราต้องจากคนเหนือนะพูดภาษาเหนือเราต้องมา
อืม
เว้าอีสานอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันก็แปลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำการบ้านอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
เนียงมันก็คือคนละแบบ
คนละแบบเลยค่ะ ก็เลยต้อง ฟังบ่อยๆ เวลาที่แบบสมมติว่าเราก็ปรึกษาคนที่เป็นคนอีสานหรือว่าอะไรแต่ว่าอีสานเนี่ยก็จะมีหลายแบบด้วยนะ คือในเรื่องเนี่ยก็จะมีแบบตอนที่เวิร์กช็อปเนี่ยคือคุณครูที่คนที่สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบอีสานอีกแบบนึงพอหน้างานก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่ง เราก็ต้องมาดูว่าณตอนนั้นน่ะมันเป็นอารมณ์แบบไหน แล้วก็อีสานเป็นแบบไหนเพราะว่ากระตาไม่รู้อะกระตาเพิ่งรู้ ก็คงเหมือนภาษาเหนือที่มีเหนือเชียงใหม่เหนือลำปางเหนือพะเยาอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าเป็นประมาณนั้น ซึ่งเราอะต้องเล่นเป็นเหนือเอ้ย อีสานนครพนม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แยกกันไป
ก็ต้องแยกแยะแบบหนึ่งแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นต้องให้แฟนๆช่วยเชียร์พี่แต่แล้วล่ะค่ะว่าแบบกลับมาแล้วฝากหน่อยค่ะ
เรื่องนี้นะคะกระตาก็จะบอกว่านอกจากจะไม่แต่งหน้าแล้วนะคะ ลบคิ้วกระตาด้วยค่ะ
หน้าสดไปเลย
หน้าสดไปเลยเพราะว่า จะบอกยังไงดีอะคือคิ้วของเราอะเป็นคิ้วยุคสมัยใหม่ ใช่ไหมคะเราจะกันคิ้วเป็นสมัยใหม่ แต่ว่าสมัยในยุค Y2K เนี่ยคิ้วเนี่ย จะไม่มีการกันอะไรใดๆทั้งสิ้นคือกันแบบแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยขออนุญาตลบคิ้วนะคะเอาแป้งมาลบเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า ไม่ใช่ไม่มีก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็อินดีเหมือนเป็นคนแบบต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนได้กลับไปเป็นแบบว่าอยู่เชียงใหม่อะไรประมาณเนี้ย
นะ
ค่ะ
นะ มาอีกคนนึง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ
ค่ะ
อ่ะจบ ขอร้อง
อยาก พี่หนิงใช่ไหมคะ
อืม
อุ้ยคือกระตาว่าแบบน่าจะไม่ใช่อะค่ะเพราะว่ากระตาก็คุยกันตลอดอะนะคะก็ยังไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีเรื่องอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าน่าจะไม่ใช่อะค่ะ
กับประเด็นที่พี่หนิงกับกระแตคุยกันเรื่องครอบเรื่อง เรื่อง ครอบครัวอะไร
ก็ทุกเรื่อง
ระบายกันไปแล้วเราเล่าสู่กันฟังกันเกี่ยวกับเรื่องชีวิตอะไรเงี้ย
คือจริงๆจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องลูกอะค่ะคือเรื่องเด็กมากกว่าเพราะตอนนี้คือลูกกระแตก็กำลังเข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกเขาก็เข้าเรียนมาคือเขาก็โตกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีปรึกษากันบ้างเรื่องเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แชร์เรื่องชีวิตคู่กันบ้างเหรอคะพี่แต่ขา
ก็มีแบบมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไร
แต่ถ้าที่คุยคือไม่เคยมีปัญหาที่ว่าพี่หนิงมาเล่าสู่กันฟังว่าความรู้สึกอึดอัดหรือว่ามีปัญหาอะไรกับชีวิตคู่
โอ้อันนี้กระแตแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือกระแตว่าชีวิตคู่อะมันก็มีปัญหาแหละแต่ว่ากระแตก็ไม่เชื่อว่าเรื่องที่บอกมาจะเป็นพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากระแตก็ไม่ได้รับสารอะไรตรงนั้นเลย
พอจะทราบกระแสข่าวก่อนหน้านี้
อย่างเรื่องข่าวอะไรเงี้ย
คะ
เรื่องข่าวอะไรเงี้ยพี่ทราบมาบ้างไหมว่าพี่หนิง
เพิ่งทราบเนี่ย <laughs> เมื่อกี้คือบอกกระแตก่อนใช่ไหมคือกระแตก็เพิ่งทราบตอนนี้เลยเพราะว่ากระแตก็พี่หนิงก็ไม่ได้ ไม่ได้มีการโทรมาหรือว่าอะไรเล่าเรื่องนี้เลยอะค่ะ
อยู่ๆเพื่อนเราก็โดนโยงเราห่วงความรู้สึกของเพื่อนเราไหมครับ
คือกระแตว่า คือทุกคนก็เป็นห่วงแหละค่ะแล้วกระแตก็เป็นห่วงนิรินทร์กระแตก็เป็นห่วงทุกคนในครอบครัวค่ะกระแตก็ไม่อยากให้ไปโยงอะไรและนิรินทร์เขาก็เป็นเด็กที่น่ารักอะค่ะก็อยากจะให้ทุกคนแบบ คือมันอาจจะไม่ใช่ใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็
ที่ผ่านมาพี่หนิงมีแบบมีภาวะเครียดหรือแบบ คนหรืออะไรยังไงไหมคะ
พี่หนิงเขายุ่งมากเลยค่ะเขาแบบถ่ายหนังถ่าย เขาถ่ายละครรายการอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งเขาจะแบบ เขา busy มากเลยอะค่ะคือทุกครั้งเวลาที่เขาคุยคือน้อยมากที่เขาจะมีโอกาสได้มีมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เราไม่เห็นอาการหรืออะไร
ไม่มี ได้ค่ะขอบคุณค่ะ